สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาขยายพันธุ์อ้อยสิงคโปร์นะครับ นี่เป็นอ้อยสิงคโปร์ที่เราตัดมาเพื่อจะขยายพันธุ์นะครับ อายุได้ห้าเดือนกว่าแล้วล่ะ ก็จะทำการขยายพันธุ์เพื่อจะปลูกให้เต็มพื้นที่ เพราะว่าเป็นอ้อยที่มีราคาดีมากนะครับ ถ้าเกษตรกรท่านไหนมีให้ให้รักษาให้ดีนะครับ อ้อยสิงคโปร์ตัวนี้นะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างดี นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีทำแปลงเพาะ พันธุ์อ้อยสิงคโปร์นะครับ ไปดูกัน วันนี้แปลงก็ไม่ใหญ่ไม่รู้จะว่า จะพอหรือเปล่ากับต้นพันธุ์ที่ตัดมา เป็นมันเบอรี่ที่ปลูกลงแล้วประมาณสามวันนะครับ ที่ทำขยายพันธุ์ นี่ครับ แปลงอ้อยสิงคโปร์ที่เราจะทำการขยายพันธุ์วิธีทำก็ไม่ยากนะครับผมก็จริงๆแล้ว เพื่อนเกษตรกรจะขุดลงเป็นขุดลงเป็นหลุม เป็นแปลงก็ได้นะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้เพราะเพราะต้นกล้าเนี่ยคือเราของผมเนี่ยส่วนของผมเนี่ยจะใช้ ที่เราเรียกว่าปุ๋ยเทวดา นะครับ คือใบไม้ที่มันย่อยสลายแล้วนะที่เราไปกวาดเอาตามธรรมชาตินะครับใต้ต้นไม้ต่างๆเนี่ยปุ๋ยเทวดาอย่างเดียวเลย ของผมนี่จะทำคอกนะครับนี่ ไม่ขุดนะครับ จะหาไม้มาทำเป็น กั้นอย่างนี้แล้วก็ตี ตีริมกันไว้ไม่ให้มันเคลื่อนออกนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยเทวดามาใส่แค่นี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาท่อนพันธุ์มาวางวางแล้วก็ เอาปุ๋ยเทวดาที่เป็นส่วนอยู่ข้างล่างที่มันเป็นผงนะครับเอามาคลุมหน้า และก็อาจจะคลุมด้วยเศษไม้ใบหญ้าหรือว่าถ้ามีใบไผ่ก็ใช้ใบไผ่คลุมก็จบรดน้ำ นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ รดน้ำแค่วันละครั้ง ครับผม
ครับสำหรับเทคนิคการวางท่อนพันธุ์ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ แค่เราวางข้อตา ตาที่มันจะเกิดออกด้านข้างนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แล้วก็เว้นระยะความห่างสักนิดนึงเพื่อให้ตามันแตกขึ้นมาได้นะครับ ไม่เบียดกันนะครับ
นี่ก็เป็นอ้อยสิงคโปร์นะครับต้นแม่พันธุ์ที่เราตัดไปนะครับ ต้นไหนที่มันพอตัดขยายพันธุ์ได้แล้วก็ตัดไปเรื่อย อ่า เพราะว่าตอนนี้เพื่อนสมาชิกคือเป็นที่ต้องการเยอะ เราก็จะ ผลิตออกไปเรื่อยนะครับแจกจ่ายให้เพื่อนสมาชิกด้วยแล้วเราก็จะทำการขยาย พื้นที่ของเราให้เต็มด้วยนะครับพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณสองร้อยหลุม นี่นะครับ จะขยายให้เต็มเลย จะให้เต็มเลย จนไปชนป่าไผ่นู่นละ นะครับ นี่ครับอ้อยสิงคโปร์ที่เราทำการกับทำการตัดออกไป มันก็จะมาหลอมมาแหลมนะครับ พอเราตัดเสร็จแล้วมันก็จะมีหน่อใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับจะมีหน่อใหม่แตกขึ้นมา ยิ่งตัดยิ่งแตกครับเนี่ยยิ่งตัดยิ่งแตก ตัดออกหนึ่งขึ้นมาสี่ ไม่ต้องกลัวครับ แล้วตอนนี้อ้อยสิงคโปร์ถ้าเราขายเป็นกิโลก็ตกกิโลละสิบห้าบาทนะครับพี่น้องทั่วประเทศ ยังไงยังไงก็ดีกว่าอ้อยโรงงาน อ้อยโรงงานนี่ตันละเจ็ดแปดร้อยนะครับ อ้อยสิงคโปร์นี่เป็นอ้อยคั้นน้ำตันละหมื่นห้า หมื่นห้าเนาะถ้าตกโลละสิบห้าบาทก็ตันละหมื่นห้าเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ตัดได้ก็ตัดออกไปอันนี้ตัดตัดไปแล้วก็ ขึ้นมาครับนี่ ขึ้นมาเพียบเลยนี่ครับนี่กำลังจะขึ้นนี่นี่ครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนเพื่อนเกษตรกรครับ ถ้ามีพื้นที่นะครับว่างๆนะครับ ทำเถอะครับอ้อยสิงคโปร์เนี่ยครับผมรับประกันครับ อนาคตดีแน่นอนครับอ้อยสิงคโปร์นี่นะครับที่เราตัดออกไปแล้ว นี่นะครับ ตัดแล้วก็จะมีหน่อใหม่แตกขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่นี่นี่ครับ เดี๋ยวกลบไว้ก่อนนะครับ ยิ่งตัดยิ่งแตกครับ ครับ เพื่อนๆเกษตรกรนะครับถ้ามีที่นะครับ มีสักร้อยหลุมเนี่ยฮะร้อยหลุมนี่ก็ใช้พื้นที่ประมาณ ประมาณงานหนึ่ง ก็เหลือเฟือแล้วครับ ร้อยหลุม ลงหลุมละสี่ต้นสี่ต้นมันก็สามารถที่จะเป็นรายได้ช่วยเหลือครอบครัวของเราได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเรามีโอกาสมีเวลาที่จะ อ่าสามารถไปคั้นน้ำขายเองตามข้างทางนะครับ ก็เขาที่เขาคั้นน้ำขายเนี่ยก็ขวดขวดขนาดสองร้อยห้าสิบซีซีนี่ขวดละยี่สิบบาทเลยนะครับอ้อยสิงคโปร์นะครับ เป็นหนทางสร้างรายได้ที่ ที่ดีอีกละอีกอีกหนทางหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเกษตรกร ผมว่าถ้ามีที่ว่างๆนะครับ ควรจะทำนะครับ ส่วนแถวนี้เป็นอ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ อันนี้ ที่เห็นปกติขายข้างทางจะเป็นอ้อยพันธุ์นี้นะครับสุพรรณบุรีห้าสิบ จะเป็นพันธุ์ที่มีรสชาติหวานบาดคอ น้ำจะออกสีคล้ำๆสักหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าอ้อยมันได้ขวบปีเนี่ยมันจะออกสีเขียวๆสวยเหมือนกัน แต่ว่าอ้อยสิงคโปร์ตัวเนี้ยรสชาติจะไม่หวานบาดคอนะครับจะมีกลิ่นหอม แล้วน้ำจะออกเป็นสีเหลืองๆมันน้ำมะนาว คือ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆเกษตรกรที่มีที่ว่างๆนะครับลอง ลองคิดดู ฮะ เนี่ยครับ ดีกว่าปล่อยที่ให้ว่างเปล่านะครับ ดูแลก็ไม่ยากนะครับ นี่เป็นรุ่นเก่าที่ ลงแปลงเพาะเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็จะเลี้ยงอย่างนี้สักเดือนหนึ่งนะครับ ปกติอ้อยเนี่ยมันจะมีรากข้อกับรากต้นนะครับแต่ ก็จะเลี้ยงจนกว่าจะมีรากต้น จึงจะ ส่งมอบให้เพื่อนๆเกษตรกรนะครับ เพื่อจะได้รอดตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆเกษตรกรสั่งจองเยอะแล้ว จำหน่ายต้นละยี่สิบบาท ต้นละยี่สิบบาทนะครับ หลุมหนึ่งก็ลงแค่สี่ต้น ครับผม นี่ก็เยอะนะครับสำหรับเพื่อนๆเกษตรกรที่ อ่าสั่งจองเข้ามาไม่ต้องห่วงนะครับ ได้ได้ทุกคนนะครับ ตอนนี้อ้อย เฉพาะล็อตนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับนี่เยอะเยอะ นี่ครับ งามๆเลยครับ นี่ครับ ตากำลังเต่งเลยนะครับนี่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  นี่ครับกำลังงามกำลังพร้อม กำลังพุ่งนะครับ ล็อตนี้ ก็อีกประมาณ ถ้าลงวันนี้ก็อีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับถึงจะ ถึงจะส่งได้นะครับต้องรอให้มีรากรากต้นก่อนนะครับ ให้รอดตายก่อน ครับ สำหรับเพื่อนๆเกษตรกรคนใดอยากได้ก็ทักเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า แปด นะครับ ต้นละยี่สิบบาท นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ กับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจะคงจะฝากไว้แค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราทำ เข้าไปนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ